เข้าสู่ day ที่ 2 ในการเดินทางของทริปฮอกไกโดแล้วนะครับเพื่อนๆ ช่วงเช้าเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปที่เนินฮาจิมันซากะ Slope ถ้าใครนึกไม่ออกว่าเนินฮาจิมันซากะ Slope คืออะไรอ่ะ มันก็คือหนึ่งในฉากหนังของภาพยนตร์เรื่องแฟนเดย์นะครับ น่ามาเช็คอินเลยทีเดียว และที่อยู่ใกล้ๆกันก็คือจุดชมวิวมุมสูงของเมืองฮาโกดาเตะนะครับมอนฮาโกดาเตะ Ropeway จุดชมวิวที่มีชื่อเสียงของเมืองฮาโกดาเตะนั่นเอง พอตกบ่ายก็พาเพื่อนๆไปทำกิจกรรมน่ารักน่ารักกับการให้อาหารลิงที่มาแช่ออนเซ็น และในช่วงเย็นเนี่ยก็จะพาขึ้นไปชมความสวยงามของหอคอยโกเรียวคาคุ หอคอยอันชื่อดังของเมืองฮาโกดาเตะ และปิดท้าย 1 วันในฮาโกดาเตะช่วงเย็นนะครับ พาเพื่อนๆมาเที่ยว Red Brick Warehouse โกดังอิฐแดงในช่วงกลางคืน ที่เดือนธันวาคมมีการประดับต้นคริสต์มาสสวยงามเลยนะ แล้วก็แวะฝากท้องกับแฮมเบอร์เกอร์ชื่อดังที่นี่ Happy Period ไปชมคลิปเต็มๆกันได้เลยครับ
โยโย่สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าเป็น day ที่ 2 ของทริปการมาเที่ยวฮอกไกโดของเรานะครับ เรายังอยู่กันที่เมืองไฮโกดาเตะนะ เมื่อคืนเรานอนกันที่นี่ 1 คืน ปกติแล้วเนี่ย เวลาผมมาเที่ยวต่างประเทศเนี่ย ผมจะเปิดคลิปของ day เนี่ยบนห้องใช่ไหม วันนี้ผมขอลงมาเปิดที่ข้างล่างนะครับ เพราะว่าโหดูบรรยากาศดิ ขาวโพลนไปหมด ตอนนี้อุณหภูมิ-3 องศานะครับ ช่วงเวลาสัก9โมงเนาะ ก่อนจะไปเที่ยวกันเดี๋ยวตัดภาพไปดูที่ห้องอาหารเช้ากัน เราจองโรงแรมนี้แบบรวมอาหารเช้าละ ไปดูอาหารเช้าที่เราทานเมื่อเช้าแล้วก็ไปเที่ยวกันครับ เราลงลิฟต์มานะครับเพื่อนๆ แล้วก็ห้องอาหารเช้าอยู่ชั้นหนึ่งเลยนะ บริเวณนี้นะครับ ตัวบาร์อยู่ตรงนั้นเนาะแต่ว่าเราไม่ได้เดินไปถ่ายที่บาร์มาให้นะครับ เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะเนาะเดี๋ยวเราถ่ายที่จานเราให้ดีกว่า เราตักอาหารมาเนี่ยแทบจะทุกอย่างเลยนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนมี station ข้าว station โปรตีน เป็นเหมือนหมูนะครับ แล้วก็เป็น station ที่เป็นไส้กรอกแล้วก็มัน แต่ว่าไม่มีพวกไข่ดาวนะครับ แล้วก็มีมิโซะซุปเนาะส่วนน้ำหรือตู้กดต่างๆ ก็อยู่ด้านนู้น ตัวห้องอาหารเช้าก็เป็นประมาณนี้นะครับ
ผมเปิดแผนที่การเดินทางให้เพื่อนๆเข้าใจกันก่อนดีกว่าว่าผมเดินทางยังไงเผื่อเพื่อนๆดูคลิปของผมเราจะสนุกมากขึ้น ผมเริ่มเดินทางจากห้องพักนะครับ เราพักใกล้ๆสถานี JR ฮาโกดาเตะนะครับ และที่เราเลือกพักใกล้ๆ JR ฮาโกดาเตะเพราะว่ามันใกล้ตลาดเช้า และมันก็ยังใกล้สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญอีก 3 แห่งนะครับ นั่นก็คือ Red Brick Warehouse โกดังอิฐแดง เนินฮาจิมันซากะ แล้วก็จุดชมวิวอันมีชื่อเสียงมอนฮาโกดาเตะโรเวนะครับ เราจึงเริ่มเดินทางกันบริเวณนี้ และการเดินทางโดยสารหลักของเมืองฮาโกดาเตะก็คือรถ tram นะครับ รถรางหน้าตาแบบนี้นะ เป็นรถรางไฟฟ้าที่วิ่งไปบนถนนแหละ คู่กับรถยนต์ทั่วๆไป อาจจะต่างจากเมืองอื่นที่นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ซึ่งเส้นทางของรถ tram เนี่ยก็ค่อนข้างครอบคลุมกับเส้นทางเดินทางท่องเที่ยวในเมืองฮอกไกโดเตะแล้วนะ หอคอยโกเรียวคาคุก็ไปได้ ส่วนโบตานิกการ์เด้นที่ไปดูลิงช่อออนเซ็นเนี่ยก็สามารถไปได้นะครับ
เดินมาสักแป๊บหนึ่งนะครับ มาถึงบริเวณ Red Brick Warehouse แล้วล่ะ นี่สวยอยู่นะหิมะตกแล้วก็เช้าๆยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ เป้าหมายถัดไปเราจะไปที่เนินนะครับ ไปครับไป ตอนนี้เราเดินมาครึ่งทางนะครับ เพื่อนๆเรามาเที่ยวเนินฮาจิมันซากะนะ วิวสวยมาก เป็นมุมเนินนะครับ อากาศหนาวมากๆนะครับ ช่วงที่เรามา-3 องศาอยู่เลยตอนนี้ ไปเดี๋ยวเดินไปเที่ยวกันต่อครับ อันนี้อาแดปเอาผ้าพันคอมาทำเป็นหมวกแล้วนะ หนาวมาก ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศที่เนิน รูปถ่ายสวยมากเลยนะ แต่เดี๋ยวตอนนี้ให้เพื่อนๆดูเป็นวิดีโอก่อนนะ วิวเนินฮาจิมันซากะนะครับ ช่วงเช้าๆก็สวยแบบนึงเลยนะ ดูแบบ ใสๆ โอเค ตอนนี้ถ่ายรูปเรียบร้อย บริเวณนั้นถ่ายรูปสวยนะ เดี๋ยวป้ายถัดไปเนี่ยเราจะไปกันที่เมาท์ฮาโกดาเตะนะครับ เป็นจุดชมวิว อยู่ใกล้ๆกันนะ ห่างกัน 450 เมตร เดินสัก 5 นาทีน่าจะถึงนะครับ
เดินมาแป๊บเดียวเองครับ เพื่อนๆก็จะมาถึงมอนฮาโกดาเตะโรปเวย์นะครับ บริเวณชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นบริเวณเคาน์เตอร์ขายตั๋ว ตั๋วไปกลับเนี่ยราคาผู้ใหญ่ 1,500 เยนนะครับ เราก็ไปติดต่อซื้อที่เคาน์เตอร์ได้เลย พอซื้อเสร็จเนี่ยเขาก็จะให้ตั๋วเรามาเป็นหน้าตากระดาษนะครับ เราซื้อมา 2 ใบ ในตั๋วเนี่ยก็จะมี QR อยู่นะ ซึ่งกระเช้าที่มอนฮาโกดาเตะโรปเวย์เนี่ยไม่ได้ขึ้นตลอดเวลานะ มันจะมาเป็นรอบๆ ในช่วงที่เราไปเนี่ย1รอบเนี่ย15 นาทีนะครับพอใกล้ได้เวลาเนี่ยเราก็ขึ้นไปที่ชั้นบน แล้วก็เอา QR ที่ได้มาเนี่ยสแกนประตูเพื่อขึ้นไปที่กระเช้ากันนะครับ และไม่ต้องห่วงนะครับเพื่อนๆว่า 15 นาทีแล้วเนี่ยเราจะขึ้นกระเช้าไม่พอต้องรอรอบถัดไป กระเช้าของที่เนี่ยขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะ โดยสารกันไปครั้งหนึ่งเนี่ยได้หลายสิบคนเลย กระเช้าที่มอนฮาโกดาเตะเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะครับเพื่อนๆ ผมว่าไม่ถึง 10 นาทีดีอ่ะก็เดินทางไปถึงข้างบนแล้วนะ และวิวที่มีชื่อเสียงของฮาโกดาเตะก็คือวิวนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นวิวเมืองฮาโกดาเตะที่ถูกขนาบด้วยทะเลสองฝั่ง และผมว่าจุดชมวิวมอนฮาโกดาเตะเนี้ยเพื่อนๆสามารถมาได้ทั้ง2เวลาเลยนะครับ จะพามาช่วงเวลากลางวันเหมือนที่ผมพาเพื่อนๆมาเนี่ยก็จะได้วิวประมาณนี้แหละ หรือถ้าเพื่อนๆมาช่วงกลางคืนเนี่ยก็จะเห็นแสงสีเสียงของเมืองฮาโกดาเตะเนี่ยก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง ซึ่งมันก็บังเอิญไปตรงกับฉากหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องแฟนเดย์อีกแล้วนะ ผมก็เลยสงสัยแล้วว่า เอ๊ะ นี่ผมมาตามรอยภาพยนตร์เรื่องแฟนเดย์หรือเปล่า เอาละไม่เป็นไรจะกลางวันหรือกลางคืนเนี่ยมันก็ถ่ายรูปสวยเหมือนกัน เราค้นรูปกลางคืนใน Google มาเนี่ยมันก็ถ่ายรูปสวยดีนะ แต่ไม่เป็นไร ไม่ว่าจะกลางวันกลางคืนเนี่ยผมขอเก็บภาพหน่อยละกัน ถ่ายรูปกันอย่างหนำใจแล้วก็ลงมาชั้นหนึ่งมันก็จะเป็นร้านของฝากนะครับ เราอยู่ข้างบนกันไม่นานนะ ด้วยความที่อากาศค่อนข้างหนาว อยู่กันได้ราวๆสัก 20 นาทีได้ก็ขอตัวลงกระเช้ามาด้านล่าง วิวลงกระเช้ามาขาลงเนี่ยมันก็สวยนะ ขาขึ้นมันก็สวยแบบนึง ขาลงมันก็สวยแบบนึงแหละ ก็ถือได้ว่าคุ้มค่าทั้งขาไปขาลง แล้วก็เพื่อนๆอย่าทิ้งตั๋วนะครับ ตั๋วนี้มันมี QR ใช้สแกนขาเข้าแล้วเนี่ยก็ใช้เอามาสแกนขาออกด้วยล่ะ
โอเค เราออกจากฮาโกดาเตะ Mount Ropeway มาแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ที่หมายถัดไปของเราอ่ะน่าจะเป็นการไปดูลิงที่เหมือนกับลงมาแช่น้ำอุ่นนะครับ เป็นสวนสัตว์นะ แต่ว่านี่มันก็ใกล้เที่ยงละ เรามีร้านอาหารร้านหนึ่งที่ดูมาจากเมืองไทยก็เป็นร้านราเมงนะครับ ก็เลยว่าจะไปกินราเมงก่อนราเมงมันก็อยู่ใกล้ๆกับที่สวนสัตว์นั่นแหละ ไปครับเดินทางกันเนาะรอบนี้เราเดินทางกันด้วยรถแทรมนะครับ เป็นรถราง
ผมพาเพื่อนๆนั่งรถแทรมกันบ้างนะครับ พาไปลงที่สถานียูโนกาวะออนเซ็น รถแทรมเนี่ยสถานีเขาจะอยู่กลางถนนเลยนะ เราต้องข้ามถนนแล้วก็มาขึ้นกลางถนน ความรู้สึกผมที่ขึ้นรถแทรมครั้งแรกเนี่ย ผมว่ามันคล้ายๆการโหนรถเมล์บ้านเราเลยนะครับ ขับไปคู่กับท้องถนนทั่วๆไป แล้วก็ไปจอดตามป้ายต่างๆ และเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจวิธีการโดยสารรถแทรมมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาสาธิตวิธีการขึ้นรถแทรมให้เพื่อนๆดูนะ รถแทรมเนี่ยเมื่อมาจอดป้ายแล้วเนี่ยเพื่อนๆขึ้นที่ประตูกลางนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีบัตรเงินสดหรือไม่มีบัตร IC card ให้สังเกตตู้ขวามือนะครับ มันจะมีกระดาษเล็กๆออกมา เพื่อนๆเนี่ยก็หยิบกระดาษเล็กๆเนี่ยไปด้วยนะ มันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราขึ้นมาจากสถานีไหน แล้วก็เอาไปจ่ายตอนลง ส่วนสำหรับเพื่อนๆที่มีบัตร IC card เนี่ยรถแทรมเนี่ยเขารองรับบัตร IC card หลายประเภทเลยนะครับ เพื่อนๆมีบัตรนี้ก็ไม่ต้องหยิบกระดาษใบเล็กๆนั้นขึ้นมานะ สามารถใช้บัตร IC card เนี่ยแตะแทนการหยิบกระดาษขึ้นมาได้เลย เราก็เอา IC card ที่เรามีแตะไปที่เครื่องนะครับ แล้วเครื่องมันก็จะบันทึกว่าเรามาจากสถานีไหน แล้วพอถึงตอนลงเนี่ย ถ้าเราแตะ IC เราก็เอา IC เนี่ยแตะที่เครื่อง แต่ถ้าเราจ่ายด้วยเงินสดโดยการหยิบกระดาษใบเล็กๆมาเนี่ย ก็เอาเงินสดให้พี่เขาได้เลย และเมื่อเราลงที่สถานียูโนคาวะออนเซ็นแล้วเนี่ย อาจจะต้องเดินต่ออีกหน่อยนะครับ เพราะสวน Tropical Botanic Garden เนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้สถานี เดินไปแป๊บเดียวนะครับ สักประมาณ 10 นาทีก็เดินไปถึงแล้ว
เราออเดอร์ไปเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ร้านนี้ไม่มี English เมนูนะ แต่ว่าเมนูก็ไม่ยากนะครับ เพื่อนๆก็ลอง pause แล้วก็ลองดูนะครับ จะมีแบบราเมง 3 ชนิดตามรูป ส่วนผมกับจ๋าเนี่ยออเดอร์เมนูนี้กับเมนูนี้นะครับ แล้วก็มีสั่งเมนูเกี๊ยวซ่าไปเพิ่ม อีกเมนูอีกใบหนึ่งนะครับ เป็นเมนูเครื่องดื่ม แล้วก็จะมีเมนูข้าว นี่ เมนูข้าวเป็นแบบนี้ ก็ไม่ยากนะ คือ 400 เยนแหละ มีข้าวอยู่ 4 ชนิด ตอนนี้อาหารมาเสิร์ฟแล้วนะ จานของผมก็เป็น spicy แน่นอนครับ สีมาเจ้มจนเลย เกี๊ยวซ่าที่นี่ชิ้นใหญ่นะครับ ผมเคยมาญี่ปุ่นที่เมืองอื่นนะเกี๊ยวซ่าเขาจะชิ้นเล็กกว่านี้ เราก็เลยสั่ง 5 ชิ้น แต่พอเขามาเสิร์ฟนี่5 ชิ้นใหญ่วะ ส่วนนี้เป็นจานของจ๋านะครับ ถ้าดูเทียบจากสีเนี่ยน่าจะไม่ spicy เท่าไหร่
A few moments later.
โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเรียบร้อยในมื้ออาหารราเมงกันแล้วนะ มันชื่อร้านว่าฮาโกดาเตะเมนยะอิชิมอนจิฮาโกดาเตะ Main Branch จริงๆ ราเมงเนี้ยเห็นอ่าวเลยนะ ตรงนี้เป็นอ่าวแบบทะเลออกไปเลย ตัวร้านนะอยู่ตรงนี้ ผมกับจ๋าสั่งกันไปคนละอย่างนะ จานของผมอ่ะไม่ค่อยเค็มนะ ผมชอบเพราะว่ามันเวลาเราทานราเมงที่ญี่ปุ่นอ่ะมันชอบแบบเข้มข้นแล้วก็เค็มๆ เกี๊ยวซ่ามันค่อนข้างชิ้นใหญ่นะ ผมว่าถ้ามากัน2คนอ่ะสั่งแค่3ชิ้นก็พอ5ชิ้นมันเยอะไปนิดนึง นี่ตรงนู้นเห็นไหมหลังคาเหลี่ยมๆตรงนั้นอ่ะ เป็นสวนเขาเรียกว่าสวนสัตว์แล้วนะครับ ที่เราจะไปดูลิงกันไปะเราเดินไปดูลิงกันครับ ไปซื้อตั๋วกันครับ Two adult please. Thank you. ซื้อตั๋วเรียบร้อยนะเพื่อนๆ ค่าตั๋วคนละ 300 เยน นี่มีระบุอยู่เลย ค่าตั๋วคนละ 300 เยน ที่นี่ไฮไลท์มันก็คือลิงที่แบบมาแช่ออนเซ็นจนหน้าแดงๆนะ ไปดูกันครับไป
สำหรับ Tropical Botanic Garden หรือสวนพฤกษศาสตร์เนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะครับ มีโดมใหญ่ๆอยู่ 2 โดม ซ้ายมือเนี่ยก็คือบริเวณที่ให้อาหารลิงนะ ส่วนโดมขวามือเนี่ยเป็นโดมพวกพืชพันธุ์ดอกไม้ต่างๆ ที่สามารถเข้าไปข้างในได้ ซึ่งจุดไฮไลท์เนี่ยก็คือการมาดูลิงแช่ออนเซ็นมันอยู่บริเวณ outdoor ตรงนี้นะครับ ไอ้เจ้าลิงนี่มันฉลาดนะ มันมีวิธีเรียกร้องความสนใจจากมนุษย์เนี่ยหลายๆวิธี ดูดิ บางตัวเนี่ยกระโดดกระโดดกระโดดเพื่อเรียกร้องความสนใจเรียกร้องให้มนุษย์ให้อาหาร ตอนนี้ผมพากย์เสียงอยู่เนี่ยผมก็พยายามกั้นขำอยู่นะว่า เอ๊ะมันน่ารักดีนะ มันพยายามจะแบบเรียกร้องความสนใจจากเรา ซึ่งก็นั่นแหละครับ เราก็ทนความน่ารักของมันไม่ไหวก็ไปจัดอาหารมาเลยดีกว่า
Thank you. Monkey Feet ครับ เราซื้อมาคนละถุงเลย 2 ถุง
ซึ่งพอมีอาหารอยู่ในมือเนี่ยความสนุกก็เริ่มบังเกิด ผมนี่เพลินมากเลยนะครับเพื่อนๆ โยนไปให้เจ้าลิงมันรับได้เนี่ยสนุกมากเลย ลิงบางตัวเนี่ยฉลาดนะ นอกจากกระโดดแล้วนั่งตบมือก็มีนะ ตบมือเป็นเสียงดังออกมาเลยนะ เรียกร้องความสนใจจากเราเพื่อให้เราเนี่ยโยนอาหารให้มันน่ารักมากเลยอะเรียกได้ว่าผมใช้เวลาหลักๆเนี่ยอยู่ข้างนอกกับบริเวณเจ้าลิงจ๋อนะครับ ลองเดินเข้ามาดูในโดมกันบ้างว่าโดมข้างในมันเป็นยังไง มันเป็นโดมพืชพันธุ์ดอกไม้ต้นไม้ต่างๆ แล้วก็มีสัตว์ให้เราดูบ้างเล็กๆน้อยๆนะ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนที่เป็นสายต้นไม้ดอกไม้เนี่ยน่าจะชอบนะ แต่ผมขอโทษด้วยละกัน คลิปเนี้ยผมขออนุญาตโชว์เจ้าลิงจ๋อเนี่ยมากหน่อยละกันผมชอบมากเลยอะ เสร็จภารกิจเนี่ยเราก็เดินไปที่สถานีรถแทรมนะครับ โดยสารรถแทรมมาลงที่สถานีโกเรียวคาคุ การลงสถานีนี้มันก็จะสามารถเดินไปที่หอคอยโกเรียวคาคุได้เลยนะครับเพื่อนๆ
มาถึงแล้วครับ หอคอยโกโยกาคุทาวเวอร์ ไปเดินไปดูวิวบนหอคอยกันครับ โอเค ใช้ YouTrip ซื้อตั๋วได้นะครับ ทริปนี้เราแทบจะใช้ YouTrip ทั้งทริปเลย ตั๋วเขาให้เรามา 2 ใบคนละ 900 เยน นี่ตั๋วเป็นแบบนี้ แล้วเขาก็ถามว่าเรามาจากไหนเนาะ พอเราบอกมาจากไทย นี่ครับ โบชัวเป็นภาษาไทยมาเลย ไปขึ้นไปดูวิวบนหอคอยกันดีกว่า
ความรู้สึกที่ขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันคล้ายๆกับตอนที่ขึ้นปราสาทโอซาก้านะ อยู่จากมุมสูงแล้วก็มองวิวเมือง หรือมองวิวสวนต่างๆเนี่ย วิวสวนที่เนี่ยก็ค่อนข้างสวยเลยนะ เป็นรูปดาว ด้านบนเนี่ยก็มีการประดับประดา แล้วก็ได้มีการเล่าประวัติศาสตร์ต่างๆเนี่ย อันนี้คือวิวที่ถ่ายรูปมาจากด้านบนนะครับเพื่อนๆ ใช้เวลาอยู่ด้านบนไม่นานเราก็โดยสารรถแทรมมาที่จุดตั้งต้นที่เราขึ้นเมื่อเช้านะครับ เพื่อมาเที่ยวโซน Red Brick Warehouse และช่วงที่เราไปเนี่ยมันเป็นช่วงใกล้ปีใหม่นะครับ เราไปในช่วงเดือนธันวาคม มันก็จะมีประดับต้นคริสต์มาสแบบนี้แหละ และ Red Brick Warehouse ในช่วงกลางคืนเนี่ยต่างกับช่วงกลางวันก็คือช่วงกลางคืนเนี่ยเขาปิดถนนเป็นแบบถนนคนเดินไม่ให้มีรถโดยสารเข้ามาเลยนะ เราก็จะสามารถเดินเที่ยวอะไรกันได้อย่างแบบสนุกสนาน แล้วก็ค่อนข้างจะสะดวกสบายนะครับ ผมว่า Red Brick Warehouse เนี่ยเพื่อนๆกะเวลาให้มาถึงที่เนี่ยตอนเย็นอ่ะมันถ่ายรูปสวยกว่าแล้วมันก็ชิลกว่า และบริเวณนี้ก็มีร้านอาหารที่มีชื่อเสียงของเมืองฮาโกดาเตะนั่นก็คือร้านแฮมเบอร์เกอร์ Lucky Pierrot นะครับ ผมอ่านชื่อไม่ค่อยคุ้นเสียงเลยนะ Lucky Pierrot ถ้าจะให้อธิบายว่าร้านแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยมันเป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์ประมาณไหน ผมขอพูดได้เลยว่ามันเป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์ที่ตกแต่งร้านสวยงาม อาหารเนี่ยอร่อยไม่เท่ากับเข้าไปในร้านแล้วสีสวยถ่ายรูปสนุกกันนะ ผมก็ฝากท้องมื้อเย็นที่เนี่ยแหละ
พาเพื่อนๆมาดูเมนูนะครับ เมนูของร้านนี้มีเยอะแยะเลยนะ เพื่อนๆดูแล้วสนใจเมนูไหนเนี่ยก็stop วิดีโอไว้แล้วก็เลือกในเมนูที่เพื่อนๆสนใจนะครับ ฝั่งนี้มันก็จะเป็นแบบเบอร์เกอร์ เป็นข้าวแกงกะหรี่นะ ฝั่งนี้จะเป็นเหมือนโซนเหมือนข้าวราดไข่แบบออมเล็ตนะเนี่ย rice omelette ส่วนอันนี้เป็นเมนูเครื่องดื่มแล้วแหละ
อาหารมาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสั่งไปเซตแรกเลยเนาะ เซต1ก็คือเซตเบอร์เกอร์ จะมี 3 อย่างนี้ เบอร์เกอร์น้ำแล้วก็เฟรนช์ฟรายชีสนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งเป็นข้าวแกงกะหรี่หมูนะครับ
ผมลองเริ่มชิมจากข้าวแกงกะหรี่ก่อนนะ รสชาติแกงกะหรี่เข้มข้นนะครับ แล้วก็เผ็ดปลายๆไม่ได้เผ็ดแบบแรงมาก ถ้าใครเคยทานหรือชอบทานที่โคโค่อิชิบันยะที่เมืองไทยอ่ะคล้ายกันเลย หมูทอดเป็นส่วนสันนอกนะ ติดมันมาปลายๆนิดนึง ชิ้นไม่ได้ใหญ่ไม่ได้หนาอะไรมากนะครับ มาลองเบอร์เกอร์บ้าง เบอร์เกอร์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเบอร์เกอร์อันดับหนึ่ง เป็นเบอร์เกอร์ไก่ทอดชิ้นๆนะครับ เหมือนคาราเกะยัดไปในเบอร์เกอร์อะ
ผมก็เลือกฝากท้องในมื้อเย็นไว้ที่นี่เลยนะครับ เป็นร้านอาหารชื่อดังของเมือง Hakodate ไปที่เมืองอื่นของฮอกไกโดก็ไม่มีนะสำหรับร้านแฮมเบอร์เกอร์ลัคกี้เพียรอต กินเสร็จเนี่ยก็ราวๆสัก2 ทุ่มครึ่งได้นะ ถนนเขาก็เปิดแล้วล่ะ ไม่ได้เป็นถนนคนเดินละ ก็จะมีรถขับเข้ามาแล้วก็มีรถแท็กซี่เนี่ยมาคอยรับนักท่องเที่ยวที่จะกลับไปที่โรงแรมนะครับ Red Brick Warehouse ช่วงกลางคืนเนี่ยก็ถือได้ว่าสวยเลยแหละ
มาครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมมาสรุป day ที่ 2 ประจำทริปฮอกไกโดวันที่ 2 ของเราว่าวันนี้เกิดอะไรกันขึ้นบ้างนะ เรา 2 คนเนี่ยเริ่มทริปด้วยมื้อเช้าที่โรงแรมเลย จุดหมายแรกเนี่ยเราไปจบที่เนินนะครับฮาจิมันซากะ Slope นะครับ เป็นเนินยอดฮิตของที่นี่นะ ถ่ายรูปลงมาจากข้างบนนะค่อนข้างสวย แล้วก็วิวด้านหลัง background ด้านหลังจะเป็นทะเล เป็นเนินยอดฮิตของฮาโกดาเตะเลยนะครับ ต้องมาให้ได้นะครับ เป็นจุดเช็คอินสำคัญของเมืองฮาโกดาเตะเลยนะ อีกอย่างหนึ่งไอตัวเนินฮาจิมันซากะ Slope เนี่ยมันอยู่ใกล้กับจุดชมวิวเมาท์ฮาโกดาเตะนะครับ ค่าเข้าของเมาท์ฮาโกดาเตะ Ropeway เนี่ยก็คนละ 1,500 เยน ออกจากเมาท์ฮาโกดาเตะมาเรามาโดยสารรถ tram ครับ นั่งรถ tram รถ tram เนี่ยก็คือรถรางของเมืองฮาโกดาเตะนะครับ เป็นรถที่แบบใช้โดยสารหลักของเมืองฮาโกดาเตะ จุดที่เรานั่งรถ tram ไปลงเนี่ยจะบอกว่าเป็นสวนสัตว์ก็ไม่ใช่ มันเป็นเหมือนสวนพฤกษศาสตร์นะครับ แต่จุดไฮไลท์เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ต้นไม้ จุดไฮไลท์เนี่ยมันอยู่ที่ไอ้เจ้าลิงจ๋อ ไอ้เจ้าลิงจ๋อที่มันเล่นน้ำร้อนเล่นออนเซ็นอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ จุดนี้น่ารักดีนะ ซื้ออาหารลิงถุงละ100 เยน แล้วก็โยนให้เจ้าลิงเนี่ยมันก็น่ารักดี บางตัวนี้ตบมือเรียกอาหารเลยนะครับ ด้านหน้าของสวน Botanic Garden เนี่ยก็เป็นร้านราเมง เราก็ฝากท้องมื้อกลางวันไว้ที่นั่น เป็นราเมงแบบเข้มข้นเลยนะ เดิมตอนแรกเรากะว่าจะจบแล้วแล้วก็กลับมาพักที่โรงแรม แต่เราลืมไปอย่างหนึ่งครับ มันยังมีอีกร้านอาหารหนึ่งที่เมืองฮอกไกโดเตะเนี่ยมีหลายสาขามากๆ แล้วก็ร้านมันสีสันสดใสน่ารักมากเลยนะ มันก็คือร้าน Lucky Pierrot นะครับ หรือจะเรียกว่าร้านเบอร์เกอร์ตัวตลกละกัน เมนูพิเศษของเขาหรือเมนูขึ้นชื่อของเขาก็คือแฮมเบอร์เกอร์ ร้านนี้มันไม่มีที่อื่นเลยนะ เฉพาะฮอกไกโดเองทั้งเกาะก็มีแค่เมืองฮาโกดาเตะอย่างเดียว เราก็เลยเลือกที่จะฝากมื้อเย็นไว้ที่นี่ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรต่อเดินตอกแตกตอกแตกกันมากลับมาถึงห้องพัก ยังไงผมจบคลิปสำหรับ Day 2ไว้ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้นิดนึงนะสำหรับเพื่อนๆที่มาดูคลิปในช่องของผม ถ้าอยากจะ copy plan หรืออยากจะตามรอยเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำ plan แบบนี้ไว้ให้ เป็นแบบโดยละเอียดเลยนะว่าแต่ละวันเนี่ยผมไปเดินทางไปตรงไหนถึงตรงไหนขึ้นรถอะไรยังไง ผมจะวางลิงก์ Excel ไฟล์ไว้ในช่อง description นะครับเผื่อเพื่อนๆอยากจะแก้ไขหรืออยากดัดแปลงทริปยังไงก็ไปแก้ไขได้ตามสะดวกเดี๋ยวผมวางไว้ให้ วันนี้ก็คงฝากไว้ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อย แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ EP ถัดไปครับ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.